นี่เฮ้ย เจ้า เอ้ย ดิ ไปเจ้า เจ้า เอ้ย รอบคนนี้ ไหว้วอนพระมา พระให้ตัวเองตึงยืนทางขนอ
โทษขออภัยเจ้าสมุทรสมาเลยแน่
เจ้าลั่นไฟเลยตะบี้
อันนี้แดะลากเลยเด้อ ลงเจ้าว่าลากกันไปเนาเลย กันไปมองเลย แบบนี้ ละเอียดแน่ แน่เนาะ วันนั้นน่ะว่ามันชิม
มอเตอร์ไซค์ได้ ถ้าบ่ใส่ ใส่แล้วเพิ่นเจ้า
ขอโทษขออภัยเจ้าสมุทรสมาเลยแน่
เจ้าลั่นไฟเลยตะบี้
อันนี้แดะลากเลยเด้อ ลงเจ้าว่าลากกันไปเนาเลย กันไปมองเลย แบบนี้ ละเอียดแน่ แน่เนาะ วันนั้นน่ะว่ามันชิม
โอ้ย ยาเอ้ย มาเด้อ วันนี้ยาเอ้ย ปันเจ้าแรงเลย โอ้ย ยอมด้วยวันนี้
แน่เด้อ
ฝนให้ตกมา
ใจมาเจ้า
ใจบุญเถอะ พ่อแม่ขอบใจ ใจแรกใจบุญเอาเด้อ ขาดบุญเลยบุญนี่
ได้ตอนแรกอะไรเจ้าฮะเนาะ ก็เกิดสุกับก่อนเจ้า ฝากกับบุญเลย ฝากไปต่อนี่มันทำไม ทำไม อยู่แค่นี้ยิ่งยากไปเลยกันพอแพงข้ามแพงแพง
560 ถึงได้
560. จ้า จ้า ขนาดนี้โก้มีโก้
น้องอัน